สวัสดีครับ วันนี้จะไปไหนกันอีกแล้ว วันนี้ไปศรีสะเกษกันนะครับ นี่พาสาวหมวย พาสาวหมวย ไหนดูสาวหมวย ไหนไหน โอ้ สาวหมวย สาวหมวย สาวหมวยไปไหนลูก เอ้ย วันนี้สาวหมวยเดินทางอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราพาสาวหมวยไปเที่ยวไหน บ๊ายบาย ครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภออะไรนะ
นางรอง
อำเภอนางรอง นี่มาดูคนสวยก่อน คนสวย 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 คนสวยกำลังจะไปศรีสะเกษนะครับ ไปบ้านเกิดคนสวย ใช่ไหมลูก เอ้ย เขาติดพ่อเขา เดี๋ยวเราไปถึงสถานที่แล้วรีวิวให้ดูนะครับ บายบายทุกคน ตอนนี้ที่สอเขียนคิ้ว 50 รอบแล้วฮะ เดี๋ยวไปถึงกันทรลักษ์ก็คงจะมา 100 รอบ
โอ้ ที่นอนใหม่ ที่นอนใหม่
เนี่ยฮะ ตลอดทางจะอยู่อย่างเงี้ย แล้วยังไงใจชีวิตจะมีความสุขไหม โอ้ย อันนี้เขาเรียกว่ามีลูกกวนตัว แล้วก็มีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกวนใจ
เออ
คนสวย อันที่คนอะไรไม่ใช่คนพิการ คนสวย คนสวย ที่ เฮ้ย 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 คนสวยชอบตรงนี้เหรอลูก เออ คนสวยชอบนั่งตรงนี้ เฮ้ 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 จริงจริง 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 จริง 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 อันนี้ถึงไหนแล้วนะครับ ถึงไหนแล้ว
ประโคนชัย
ประโคนชัย เดี๋ยวใกล้ถึงเราจะรีวิวกันนะครับ อัน ป๊าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงลูก ป๊าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ป๊าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ป๊าเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ถึงกันแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมงนี่ คนสวย คนสวยถึงศรีสะเกษกันแล้วนะครับ ถึงที่หมายด้วยปลอดภัย เดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาน้องขึ้นไปนอนก่อนนะครับ น่าจะเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยร้องกับเหนื่อย ร้องมาตลอดทาง ไม่รู้ร้องอะไร บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่คนนี้ครับน้องๆ นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย